สวัสดีครับ วันนี้ทำเมนู ต้มμαζปลาม้าครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับ ใส่ไปครับ อันนี้เป็นก้านผักชีฝรั่งครับ เป็น หอมแดงแขกกับ กระเทียมกลีบใหญ่ครับ ทุบบุบๆอย่างนี้นะครับใส่ลงไป นี่เป็นเกลือครับ ประมาณเกือบ1ช้อนโต๊ะใส่ไปครับ และนี่คือผงรสดีครับ เดี๋ยวรอให้ น้ำเดือด เดี๋ยวเราจะมาใส่ ปลาม้าครับนี่ครับหั่นอย่างนี้ครับ ปลาม้า1ตัว กับอีก ก็จะมีส่วนของ ที่แล่เนื้อออกแล้วก็จะมีหัวแล้วก็ก้างอีกประมาณ1ตัวครับ นี่ครับ และอันนี้ก็เป็นเครื่องปรุงแต่งนะครับก็มีน้ำปลามะนาว พริกแห้งทอด พริกขี้หนูสวน พริกขี้หนูจินดาพริกขี้หนูจินดาเขียวก็แดง ครับนี่ครับ แล้วก็ตำอย่างนี้ครับแล้วก็นี่เป็นส่วนของ ผักชีฝรั่งครับทำอย่างนี้ครับ เดี๋ยวเรามาที่กระทะอีกทีครับ กดลงนะครับ นี่น้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราเตรียมปลาไว้เลยครับนี่ครับปลามา ใส่ลงเลยครับนี่ครับน้ำเดือดแล้ว โอเคครับ ใส่ปลาม้าลงไปแล้วไม่ต้องคนนะครับเดี๋ยวเขาจะคาว เราแค่กดๆอย่างนี้ครับ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดอีกที นี่เราก็สามารถเตรียมนี่ครับมะเขือเทศครับ จะใส่ลงไปได้เลยครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดนะครับสักพักหนึ่งแล้วก็เสร็จแล้วตักขึ้นมา เราก็จะมาปรุงแต่งด้วยนี่ครับเครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้แล้ว นี่ครับก็ปรุงตามใจชอบนะครับ จะชอบรสชาติแบบไหนครับเพิ่มรสได้ครับนี่ครับก็มีน้ำปลา มีมะนาวพริกขี้หนูสวน พริกขี้หนูจินดาเขียวแดง พริกแห้งทอดแล้วก็ใบผักชีฝรั่งครับ เดี๋ยวเราให้ น้ำในกระทะเดือดครับก็เป็นอันเสร็จครับนี่ครับ ต้มঞาปลาม้าครับ เมนูนี้หากินยากเหมือนกันนะครับ ก็ไปได้ปลาซื้อมาจากที่สุพรรณครับ สุพรรณเขาจะ ปลาม้านี่เขาจะมีขายโดยทั่วไปก็จะหาง่ายครับแต่ถ้าจังหวัดอื่นนี่ก็จะหายากหน่อย จะต้มঞาแบบน้ำใสนะครับหรือใครจะทำแบบน้ำข้นก็ได้ครับ ใส่น้ำพริกเผาหรือว่าอาจจะเป็นน้ำพริกเผานมสด ก็ได้ครับแล้วแต่ตามใจชอบครับ นี่ครับอย่าลืมนะครับไม่ต้องคนนะครับเดี๋ยวปลาเขาจะคาวครับแค่กดอย่างนี้ครับ ครับผม กดอย่างนี้ครับแล้วน้ำก็จะไม่ขุ่นครับ น้ำเขาจะออกใสๆ นี่ครับน่ารับประทานมากครับ นี่ครับน้ำเริ่มเดือดปุๆแล้วนะครับ นี่ครับ ฟองครับนี่ครับตักทิ้งเลยครับ ตักให้ดูเนื้อปลาม้าหน่อยครับ เนื้อจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับเนื้อปลาม้า เริ่มสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวรอให้สักพักหนึ่งครับให้เดือดอีก หน่อยครับเราจะได้สุกถึงก้างครับ อันนี้เป็นส่วนเดี๋ยวตักให้ดูส่วนหัวครับ นี่ครับนี่ครับ แล้วก็แบบ จะสุกถึงข้างในแล้วครับ ฟองนี้ครับ ทิ้งไว้เลยครับ ดูส่วนนี่ครับส่วนเนื้ออีกชิ้นนึงครับ นี่ครับ เนื้อปลาม้า ใกล้จะได้แล้วนะครับเดี๋ยวรอให้ ต้มสักพักครับน้ำต้มยำก็จะได้ออกหวานด้วยครับนะ ตักฟองหน่อยครับ ดูชิ้นนี้ครับ นี่ครับโอเคครับนี่เนื้อปลาม้าสุกแล้วครับ ก็เดี๋ยวเรา ตักใส่ชามนะครับแล้วเราก็มาปรุงแต่ง นี่ครับ ปรุงแต่งนี่ตามใจชอบเลยนะครับชอบ เปรี้ยวชอบเผ็ดชอบเค็ม ก็เติมได้ตามใจชอบเลยครับนี่ โอเคครับงั้นคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ